สวัสดีค่ะ EP นี้ครูเล็กมาชวนทำคุกกี้บราวนี่กันนะคะ คุกกี้สำหรับปีใหม่ที่ทุกคนชื่นชอบค่ะ ไปดูสูตรใต้คลิปกันนะ แล้วมาทำกันค่ะ เห็นสูตรใต้คลิปกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีไหมคะ ยังอยู่ในเมนูของคุกกี้ปีใหม่นะคะ วันนี้คุกกี้บราวนี่ค่ะ เราจะเริ่มจากแบ่งของเหลวออกมานะคะ ส่วนของของเหลวก็คือดาร์กช็อกกับเนยค่ะ เอาไปเวฟนะคะ 30 วิแล้วออกมาคน จนกว่าเขาจะได้เขาให้มันวาวแบบนี้นะคะ แล้วมาดูส่วนของไข่กันค่ะ ไข่และน้ำตาลนะคะ เราจะเอามาตีด้วยกันค่ะ ตีให้น้ำตาลละลายให้มากที่สุดเลยนะคะ เราก็จะสังเกตว่าสีของไข่เขาก็จะจางลงด้วยค่ะ สีเขาจะอ่อนลงนะคะ เราก็จะตีไปเรื่อยๆจนน้ำตาลละลายแล้วเราก็จะเอาส่วนของของเหลวค่ะใส่ลงไป ช็อกของเราก็ยังอุ่นๆอยู่นะคะ พอใส่ลงไปแล้วเราต้องรีบคนค่ะ ก็จะช่วยให้น้ำตาลละลายได้อีกส่วนหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะคนเลยนะคะ คนให้เนียนเลยค่ะ แล้วก็น้ำตาลก็จะละลายให้หมดเลยนะคะ เราจะใส่กลิ่นวานิลาลงไปสัก2ช้อนชาก็ได้เนาะ เพราะอันนี้เป็นสูตรที่คุณเล็กทำ2สูตรนะคะ ก็จะเยอะหน่อย อันนี้ก็เริ่มเนียนแล้วค่ะ เข้ากันดีแล้ว แล้วก็เราจะไม่ได้ยินเสียงเกล็ดของน้ำตาลอีกเลยนะคะ เพราะเขาละลายหมดแล้วค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ส่วนผสมของของแห้งลงไปนะคะ ในนี้ก็จะมีน้ำตาล มีผงฟู แล้วก็ผงโกโก้ค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ แป้งก็จะไม่ฟุ้งค่ะ คราวนี้เราก็ค่อยๆคนค่ะ คนส่วนผสมให้เขาเข้ากันนะคะ เราต้องคอยตะล่อมข้างๆโถด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนผสมทั้งหมดจะได้เข้ากันดีค่ะ อันนี้เริ่มหนืดมากขึ้นนะคะ เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นพายค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้พายเป็นตัวช่วยตะล่อมให้เขาเข้ากันดีนะคะ ตอนนี้ทุกสิ่งอย่างก็จะรวมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมถั่วลงไปค่ะ ถั่วนี้เพื่อนๆจะเติมก็ได้ไม่เติมก็ได้นะคะ วันนี้คุณเล็กขอเติมเป็นอัลมอนด์สไลด์ค่ะ ใส่ลงไปยังไม่ต้องอบนะคะ ใส่ลงไปได้เลย จริงๆจะใส่เป็นอัลมอนด์แท่งก็ได้นะคะ แต่ว่าขอเป็นอัลมอนด์สไลด์ดีกว่านะคะ พอเราทานลงไป พอเรากัดลงไปแล้วมันก็จะแบบกรึบๆบางๆค่ะ ก็ตะล่อมเข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้เขาเข้ากันดีค่ะ ตอนนี้เข้ากันดีหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปาดอ่างอีกรอบนึงนะคะ แล้วเราก็จะนำไปเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ แช่ไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเขาออกมา แล้วก็เข้าอบกันนะ แรปไว้แบบนี้นะคะ อันนี้เสร็จแล้ว อันนี้ไปแช่ออกมา 20 นาทีแล้วนะคะ แรปเอาไว้ เนื้อเขาก็จะแห้งกว่าเดิมนะคะ วันนี้คุณเล็กใช้สกรูป 3 เซนครึ่งนะคะ มาช่วยตักค่ะ เพื่อที่ขนาดเขาก็จะได้เท่าๆกันนะเนาะ คุกกี้ตัวนี้ก็จะเป็นกึ่งบราวนี่นะคะ ก็จะเป็นซอฟต์คุกกี้ จะไม่กรอบ จะไม่แห้งสนิทนะคะ อันนี้เราใช้สกู๊ปเพื่อที่จะให้ขนาดเขาเท่าๆกันนะคะ ระหว่างนี้เราก็เปิดเตาไว้เลยนะคะ 170 องศาค่ะ เมื่อเราตักสกู๊ปเสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำเข้าอบเลยค่ะ สูตรนี้คุณเล็กทำได้ 35 ชิ้นค่ะ แต่ก็จะมีเล็กบ้างเป็นบางชิ้นนะคะ เพื่อนๆจะกดคุกกี้ลงไปก่อนเข้าอบก็ได้นะคะ วันนี้คุณเล็กลองไม่กดให้ดูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะละลายลงไปอะค่ะ ตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว แล้วเขาก็เริ่มละลายลงไปแล้วค่ะ อ๋อ ลืมบอกไว้ว่าตั้งเวลาไว้ 15 นาทีนะคะ 15 นาที ถ้าเพื่อนๆชอบเขาแห้งกว่าเขากรอบกว่านี้นะคะ เพื่อนๆก็ 20 นาทีไปได้เลยค่ะ อันนี้เสร็จแล้วค่ะ เขาก็จะละลายแล้วก็แบนลงนะคะ สวยงามค่ะ แล้วก็หอมช็อกโกแลตมากเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาอุ่นๆหน่อยนะคะ วันนี้คุณเล็กก็วางเขาบนตะแกรงค่ะ น่าจะไม่ค่อยสวยนะคะ แต่รสชาติใช้ได้ดีมากเลยค่ะ การที่หน้าเขาไม่เป็นฟิล์มเหมือนกับบราวนี่ที่เราทำกันก็เพราะว่าส่วนหนึ่งคือน้ำตาลด้วยอะค่ะ น้ำตาลต้องละลายให้หมดนะคะ ต้องไม่ให้ได้ยินเสียงแก๊บแก๊บแก๊บในโถเลยอะค่ะ ให้เขาละลายให้หมด แต่ก็ยังมีความเป็นฟิล์มอยู่บ้างนะคะ ถึงแม้จะไม่สวยทุกชิ้น แต่ก็ แสดงความเป็นฟิล์มให้เราเห็นอยู่เนาะ เอาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่า เนื้อข้างในเขาจะเป็นยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณเล็กจะแพ็คให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ วันนี้เราเอาถุงพลาสติกใสมา เดี๋ยวเราจะซีลให้ดูนะคะ ก็จะมีเป็นหน้าฟิล์มอยู่บางส่วนนะคะ อาจจะเป็นที่ไฟแรงไปด้วยค่ะ 1 น้ำตาลต้องละลายหมด 2 อุณหภูมิในเตาด้วยนะคะ มาดูเนื้อข้างในกันนะคะ วันนี้คุณเล็กอบไป 18 นาทีนะคะ เนื้อเขาก็จะแห้งลงนิดนึง เพราะว่าคุณเล็กจะเอาไปฝากเพื่อนๆที่เขาจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ กลัวว่าถ้าเกิดเป็นซอฟต์คุกกี้แบบนิ่มมาก เดี๋ยวการขนส่งเขาจะไม่ค่อยดีอะค่ะ มันจะทำให้ขนมเราไม่สวยเนาะ ก็เลยอบ นานขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ว่าเนื้อขนมกำลังดีนะคะ ไม่ใช่ซอฟต์แล้วก็ไม่ใช่แห้งเกินค่ะ วันนี้คุณเล็กเอาเครื่องซีลมาให้ดูนะ แล้วเราก็จะเอาคุกกี้เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปในถุงพลาสติกร้อนนะคะ พลาสติกใสที่เราเรียกว่าถุงแก้วอะค่ะ เครื่องซีลนี้เขาก็จะมีตัว เร่งความร้อนนะคะ อยู่ด้านข้างค่ะ คิดว่าเพื่อนๆหลายคนคงใช้เป็นแล้วล่ะค่ะ เปิดความร้อนไว้นะคะ ไว้สักพักหนึ่งค่ะ แล้วเราก็เอาขนมเราใส่ถุง เสร็จแล้วเราก็แค่กดด้านบนลงมาค่ะ ให้ด้านบนกับแกนตรงกลางเนี่ยเขา ติดกับถุงแก้วอันนี้ค่ะ แค่นี้เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เราก็สามารถแพ็คใส่กล่องขึ้นรถ ทัศนศึกษาไปต่างจังหวัดกับเพื่อนๆของคุณเล็กได้เลยนะคะ แบบนี้ทำไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็รสชาติอร่อยด้วยเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครูเล็กไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้ามีคุกกี้ใหม่ๆมาครูเล็กเอามาให้ดูใหม่นะ วันนี้ต้องไปแล้วค่ะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ สวัสดีค่ะ